บักหอยครับพี่น้อง บักหอยนา ตำบักหุ่งผักขาพี่น้อง กินครับพี่น้อง หิมะ มา มาค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลิศหลายพี่น้องค่ะ บรรยากาศ
หอยอะไรเนี่ย เออ กอง
บักหอยพี่น้อง หอยนาครับพี่น้อง มันบักหอยอันเชอรี่เด้อ หอยนา
เอาไลฟ์ติ๊กต็อกก็เสือกกับมาสแปมกันติ
อ๋อ
เอาไลฟ์
มื้อนั้นแม่สอนกุ้งในสาแม่ตัวใหญ่ๆ แท่งเอา มาแต่ก้อยกับอีสาเนี่ย ในสาหน่อย
บ่มีตาดอกแม่ มันเป็นบักหอยนา
หอยนาล่ะ
หอยนาเลยน้อง
กินเลยลูก
กินเลย
มันเคยกินแต่บักหอย
มา บักหอยนาบ่เป็นหอยเชอรี่จ้า
มันมาจ้า
หอยเชอรี่ที่มีตา หอยนาบ่มีตานะจ้า
แซ่บบักหอยเนี่ยมาก
มีตามาละ
แนวจิ้มหลายอยู่เด้ เนี่ย
นี่แนวจิ้มอยู่ทางนี้
เออ
แซ่บๆ
กินเลยลูก
ไม่มีตำแซ่บๆ
กินนำกัน
มันหน้าปวดแต่ก็ได้ไปมา
ผู้ใด
ปวดปวด
ปิ้งไก่
จัดการมันก่อน
โอ้ มีฟิล์มอ่ะ
เพียงว่าเห็นบักบูด มันดื้อ มันด่านิสาตัว
ยังบ่ถือกันสิลูก
มันบ่มักคนมึนนี่นี่ ใหญ่มาเลยเนาะ เด้อมันว่า ผักขาค่ะ
แซ่บนะแม่
อยากให้น้องใหม่แล้ว น้องใหม่
ได้จนแล้ว
มันน่ะ แซ่บป่ะแม่
เปล่า
เลิศจ้ะพี่น้องค่ะ ไปอีก เลิศพูดอ่ะ ลิซ่าแซ่บบ่ลูก บ่แซ่บ <laughs> นั่งยองๆ เอ้า ลูกสาวบ่แซ่บบ่ แม่มเด้ แม่มแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บบ่
ถามอีหมีด้วย หมีแซ่บบ่
มีแซ่บบ่ เอ้ย มีบ่อยู่
แซ่บ
พากันได้ยังไงเนี่ย
นอนกอดกัน
แม่ลูก
แม่กับลูก
แม่ลูกนอนกอดกัน ข้าวเมา
เขาสิเฮ็ดอีหยัง คนเมาเนาะ
เขาก็เป็นมาส่งกันนะ วันนี้หนาว
แม่กับลูก
พี่น้อง เผ็ด บักหอยนาพี่น้องเห็นบ่
มาสั่น ได้เงินเดือน
เผ็ดแซ่บครับพี่น้อง
กับบ่เรียนกับแม่
ตำบักหุ่ง
มันเป็นหัวหน้า
คุย คุย คุย
ยังไงบุ เบิดดอกหัวรถ เบิดหัวรถก็มาอยู่บ้านนำแม่ดอกบ่ครับ
ครับ
แม่ขึ้นหาอยู่ดอกผู้ผัวบ่ขึ้น
อันนี้หลานลูกสาวคือลูกชายเนี่ยแม่ หลานลูกสาว